สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องสาว น้องสาวบอกเลขสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะผลให้ตัวใดไปเลยค่ะ เอ้ยฝนตกฝนตกตกน้ำจนพุ่นนะ น้ำจนท่วมพี่น้องพุ่นนะ น้ำจนท่วมหมดเลยพุ่นนะ ลม บรรยากาศ ฝนตกแห้งคักพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องฝนตกบักคักเลยพี่น้อง ตกตอนนี้ตกไปสองชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้อง สองชั่วโมงกว่าแล้วยังบ่หยุดตอนนี้ น้ำจะท่วมบ้านน้องลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแล้วพี่น้องเอ้ยพวกนี้พุ่นนะ ตกคักตกแหน่พี่น้องลม เฮ้ยเรียกเหรอ สุดยอดฝนพี่น้องพี่น้องโอ้ ทั้งฝนทั้งลม เอาพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลมแบบเราเอาพี่น้องวันนี้แม่มาแม่น้องดามาตามน้องสาวคนสวยฮอดบ้านเลย เป็นจังไดกินไข่เบิดไป บ่ กินเบิดและไข่
ยัง
กินยังโอ้เงินใส่เบิดไป
อืม
เงินใส่เบิดแหละเออ
ให้แม่
เงินใส่เออให้แม่เบิดแล้วบ่เงินเออข่อยเอาเงินไปให้เจ้าให้แม่เบิดแล้ว
อืม
ไข่ก็ยังอยู่เนาะไข่
อืม
คือได้ยินข่าวว่าเอาไข่อัน ยินข่าวว่าเอาไข่ไปวัดนะ
อืม
เอาไข่ไปวัดนำพุ่นว่าพี่น้องเพิ่นไปเอาเอาไข่ที่ เอฟ ซี ที่คุณนิดเพิ่นฝาก ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ อันแม่ราก็ซื้อไข่ไปเพิ่นก็เอาไข่ไปวัดพี่น้องเอาไข่ไปจังหันนะพี่น้องเอาไปจังหันจังหันเพศจังหันเศร้าพี่น้องโอ้ยสาธุเด้อคุณนิดเอ้ยคุณนิดได้บุญสองต่อเลยพี่น้อง ใจ ไปหาหมอไปไข้ไป หืม
เอ็ง
ไข้ไป
ให้ไป
เออเจ็บคอบ่เลยเจ็บหยังเจ็บคอ
คอ
เจ้าบอกให้เจ้าไปหาหมอเจ้าก็บ่ไป หรือไปแล้วแล้วหมอเขาบ่ให้ยามาบ่ บ่ให้เลยติ บ่มีเงินจ่ายเขาหรือจังไดบ่มีเงินจ่ายเขาติ
อืม
เออไปเด็ดแหละ เช็ด เดี๋ยวอันเดี๋ยวแล้วนี่ข่อยสิพาไปหาหมอเด้อข่อยก็บ่มีเงินดอกแต่ว่าสิพาไป มันสิฮอดร้อยบ่ล่ะฮอดอยู่ดอกเนาะร้อยสองร้อยเอ้ามาจอยกันเฮาไปก็ข่อยก็บ่มีดอกแต่ข่อยก็สิจ่ายให้เจ้า ซอยกันเนาะเฮาเนาะ
อืม
อืม อัน แต่ว่างวดที่แล้วบอก เอฟ ซี เลขลาวออก เพิ่นบอกเลขเก้าศูนย์เก้าเก้าสองเลขออกเก้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยงวดนี้เอาคักเด้อเด้อเอา เอฟ ซี เอา เอฟ ซี เอาแก้มือให้ได้หนึ่งงวดนี้ให้ เอฟ ซี ข่อยถือเลขนำเด้อ
อืม
เอฟ ซี ข่อยบ่มีเงินใด เอฟ ซี ข่อยนะ เอฟ ซี ข่อยมีโชคมีลาภเจ้าแน่ขอโชคขอลาภเจ้านี่แหละ ขอเลขสองโตก็ได้สามโตก็ได้แล้วแต่เจ้าสิให้เด้อ เดี๋ยวเว้าเว้าคลิปแล้วเดี๋ยวข่อยสิพาไปหาหมอ ไปให้คุณหมอตรวจเนาะ เฮาไปตรวจสุขศาลาก็ได้ไปสุขศาลาก็บ่ต้องเสียเงินดอกเจ้ามีมีบัตรสำมะโนครัวแม่นบ่
อืม
บ่มีบ่ เออพี่น้องเดี๋ยวบอกให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อบ้านแม่น้องดาแม่น้องดา แม่น้องดาเวลาไปหาหมอต้องใส่ต้องใส่อันสำมะโนครัวสำมะโนครัวนี่ก็คือ เป็นบัตร เป็นเขาเรียกหยังพี่น้องสำเนาทะเบียนบ้านบ้านแม่น้องดายังบ่ทันบางคนก็ยังบ่ทันมีบัตรประชาชนเด้อพี่น้องเด้อต้องได้เอาทะเบียนบ้านไปหาหมอพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่น้องดาสิพาเพิ่นไปพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บคอบ่หายจักเทื่อพี่น้องเพิ่นว่ากินยาก็บ่หายหรือว่าบ่ได้ไปหาหมอก็บ่จัก
อืม
นานคือบ่ไปเงินก็เอาให้แล้วคือเจ้าคือบ่ไป
แม่มาไปครับ
เอาคือสิว่าแม่บ่ให้ไปแม่เจ้าน่ะให้ไปแต่เจ้าบ่ไปเจ้าน่ะจะว่าว่าแม่บ่ให้ไปบ่มีพ่อแม่ผู้ใดสิบ่ให้ลูกไปหาหมอดอกเจ็บเป็นอุ่นน่ะ เออแต่ว่าแม่เจ้าก็ย่างบ่ได้ไปบ่เป็นเนาะคือเฮาเห็นนั่นแหละแม่เพิ่นก็ย่างบ่ได้ไปบ่เป็นพี่น้องเด้ออย่าถือสาเพิ่นตาเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นหุง เอาสรุปแล้ว เว้าเลขให้ เอฟ ซี เฮาเด้อ เลขสิออกตัวใดเกาะ
อืม ศูนย์
อีหยังเกาะ
สามศูนย์ สอง
สองหยัง
แปดหก
สองหกหยัง
เออ
สองหกคือซื้อนี่
เออ
โอ้ยพี่น้องก็เพิ่นจะได้เลขนะเพิ่นอ้าวพี่น้องขอเลขเพิ่นบ่ละสองหกสองหกเดี๋ยวออกล่างหรือออกบน
วัน
ออกบน สองหกพี่น้องสองหก แม่น้องดาจะกันสองเก้าเลยพี่น้องเด้อนี่ สองเก้าคือตัวกัน เพิ่นบอกสองหกพี่น้องสองหกคือตัวกัน เอาคักๆเลย เอา เอฟ ซี ข่อยมีโชคมีลาภเจ้าได้งวดนี่ว่างวดที่แล้ว เอฟ ซี ข่อยเจ็บหนักเลย วันนี้สองหกโตเดียวหางเดียวแม่นบ่ บ่มีสามโตแม่นบ่น้องสาวข่อยน้องสาวคนสวยข่อย น้องเพิ่นก็เนาะพี่น้องเอ้ยคนเฮา เพิ่นกินข้าวไปเจ้า อืมเอาสรุปเลขของน้องสาวนะคะเลขของน้องสาวงวดที่แล้วเพิ่นให้เลขสองเก้า ให้เมื่องวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ากับสอง กับสองเก้าพี่น้อง เลขออกสองหนึ่งออกเลขเลขออกเก้าหนึ่งโอ้แม่แม่ดาก็สับสนไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาแต่งวดนี้เพิ่นให้สองหกพี่น้องแมงดากันสองเก้าพี่น้องสองเก้าคือตัวกันนะคะเพิ่นให้สองหกตัวเดียวห้างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดลงคลิปลงแล้วแม่น้องดาก็สิพามันไปหาหมอพี่น้องไปในอนามัยพี่น้องไปบ่ได้ไกลไปได้เด้อพี่น้องเด้อไปอนามัยแม่น้องดาก็ขาเจ็บเพิ่นก็บอน บอนในบันไดแม่น้องดาสิพาเพิ่นไปพี่น้องเบิ่งกันพี่น้องเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้อง อย่างน้อยก็มนุษย์รวมโลกพี่น้องเอ้ยซอยได้ก็อยากก็อยากซอยเพิ่นพี่น้องแม่น้องดาก็ บ่ได้หังได้มีดอกพี่น้องแต่ว่าอยากพาเพิ่นไป ไปก็บ่ได้เสียหยังหลายดอกพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นมี ถ้าเพิ่นบ่มี ทะเบียนบ้านก็สิเสียประมาณสี่สิบห้าสิบตีประมาณร้อยเพียงตีประมาณร้อยนิดๆอ่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีแม่ดาค่ะพอมีร้อยสองร้อยนะพี่น้องก็บ่ได้หลายก็ซอยกันไปก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณน้องสาวหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเด้องวดนี้เด้อว่าเลขออกโอ้ลืมเขียนข้างบนพี่น้องเพิ่นเขียนว่าสองสองหกนี่ออกบนแม่นบ่
อืม
อ่าสองหกบนพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักตัวใดก็จัดบ่มักก็บ่เป็นหยังซอยกันไปพี่น้องขอบคุณน้องสาวเพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆถูกหวยทุกงวดนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมขอให้ซื้อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดตอนนี้ทางบ้านแม่น้องก็วุ่นวายในจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าผู้ใดที่เบิ่งคลิปแม่น้องดาที่รู้ว่าแม่ฮักเพิ่นได้เสียลงเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้เสียลงแล้วตอนนี้เพิ่นก็ให้เลขมาน้องสาวเพิ่นก็สองหกส่วนสองเก้าเป็นตัวกันนะคะสองหกบนพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะแม่น้องดาก็เป็นแค่คนธรรมดาบ่รู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องน้องสาวเพิ่นก็บ่รู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องไปเฮาจบคลิปจบคลิปนี้แม่น้องดาก็สิพาเพิ่นพาไปหาหมอพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บคอมาสองสามมื้อแล้วแม่นบ่เอาเงินให้มื้อนั้นก็บ่ไปหาหมอพี่น้องรับรองว่าบ่ไปแน่นอนเพราะยังบ่หายอยู่พี่น้องเพิ่นน่ะยังเจ็บคออยู่เดี๋ยวแม่น้องดาสิพาเพิ่นไปพี่น้องมาให้หมอตรวจเบิ่งว่าเป็นหยังถ้าบ่เป็นหยังก็ได้เอายามากินเนาะอืม